สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงโลกิเจ้าชายแห่งเอลบัฟ หลายคนอาจนึกถึงตำนานอันยิ่งใหญ่ของดินแดนแห่งยักษ์ แต่คุณเคยสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมชื่อของเขาถึงมาพร้อมคำว่าเจ้าชายต้องสาป โลกิไม่ใช่แค่ยักษ์ธรรมดา เขาคือตัวละครที่เต็มไปด้วยปริศนา ความโหดร้ายและคำสาปที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด วันนี้เราจะพาคุณไปถอดรหัสเรื่องราวเบื้องหลังของโลกิตั้งแต่วัยเด็กอันแสนโชคร้ายไปจนถึงการกลายเป็นศัตรูของเอลบัฟ และเหตุผลที่ทำให้เขาถูกจารึกในฐานะเจ้าชายแห่งความมืด บอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะความจริงอาจไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ โลกิในวันพีซเป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน และบทที่ 1136 ได้เปิดเผยเรื่องราวในอดีตของเขา จนกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แฟนๆหลายคนตั้งคำถาม เกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของตัวละครนี้ ว่าเขาเป็นเพียงตัวร้ายที่ถูกชะตากรรมกำหนด หรือมีมิติอื่นๆ ที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย แน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้เพียงแค่เติมเต็มตำนานของเอลบัฟ แต่ยังช่วยเปิดช่องให้เกิดการวิเคราะห์ในเชิงจิตวิทยา และการพัฒนาตัวละคร ซึ่งทำให้โลกิกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจที่สุดในวันพีซ มาดูกันชัดๆว่า เรื่องราวของโลกิสะท้อนอะไรให้เราได้เห็นบ้าง ความเชื่อของชาวเอลบัฟ และคำพยากรณ์ที่เปลี่ยนชีวิตโลกิ คำพยากรณ์ที่กล่าวว่าโลกิจะนำความหายนะมาสู่เอลบัฟ กลายเป็นจุดศูนย์กลางที่ส่งผลต่อการรับรู้และการปฏิบัติต่อโลกิจากคนรอบข้าง ตั้งแต่เขายังไม่ทันได้พิสูจน์ตัวเอง โลกิก็ถูกมองว่าเป็นตัวอันตรายตั้งแต่แรกเกิด ด้วยการที่ม้าประจำราชวงศ์และแม่ของเขาเสียชีวิตในเวลาที่ใกล้เคียงกัน ชาวเอลบัฟจึงเชื่อมโยงความโชคร้ายเหล่านี้กับคำพยากรณ์ทำให้โลกิถูกตัดสินจากสิ่งที่เขายังไม่ได้ทำ แนวคิดนี้สะท้อนถึงการที่สังคมบางครั้งตัดสินผู้คนจากสิ่งที่พวกเขาอาจจะเป็นมากกว่าสิ่งที่พวกเขาได้ทำลงไปจริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของโลกิเต็มไปด้วยความขมขื่น เพราะแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กธรรมดาที่เพียงแค่ต้องการความรักและการยอมรับ แต่เขากลับถูกกีดกันและถูกตราหน้าว่าเป็นตัวอันตรายตั้งแต่เริ่มต้น ดินแดนแห่งความตายและความเหงาที่ซ่อนอยู่ การที่โลกิตัดสินใจเข้าไปในดินแดนแห่งความตาย และยึดมันเป็นดินแดนของตัวเอง อาจดูเหมือนการกระทำที่บ้าคลั่งและก้าวร้าวในสายตาของชาวเอลบัฟ แต่ถ้ามองลึกลงไป เราอาจเห็นว่าการกระทำนี้สะท้อนถึงความพยายามของโลกิที่จะหาทิศทางของตัวเองในโลกที่เขาไม่เคยได้รับการยอมรับ โลกิอาจไม่ได้มองว่าดินแดนแห่งความตายเป็นสถานที่ที่น่ากลัว แต่กลับมองว่ามันเป็นดินแดนที่ไม่มีใครสนใจ ซึ่งเขาสามารถสร้างตัวตนและอาณาจักรของตัวเองได้โดยไม่ต้องถูกตัดสินจากใคร สัตว์ร้ายในดินแดนแห่งความตายที่กลายมาเป็นกองกำลังของเขา อาจเป็นเพียงสิ่งเดียวที่โลกิมองว่าเป็นเพื่อน เพราะพวกมันไม่ได้ตัดสินเขาจากคำพยากรณ์หรือความคิดที่คนอื่นปลูกฝังไว้ แต่กลับเคารพเขาในฐานะผู้นำที่แข็งแกร่ง แม้จะดูเหมือนการกระทำของโลกิจะเป็นภัยต่อเอลบัฟ แต่มันก็บอกเป็นในว่า เขาอาจกำลังมองหาความสัมพันธ์และการยอมรับ ในแบบที่เขาไม่เคยได้รับจากครอบครัวหรือสังคมของเขาเอง พ่อของโลกิตัวแปรสำคัญที่ผลักดันการพัฒนาของเขา บทบาทของกษัตริย์ฮารานในเรื่องนี้ก็ไม่อาจมองข้ามได้ แม้ฮารานจะเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียง ในด้านความเมตตาและปกครองเอลบัฟอย่างสงบสุข แต่เขาก็ไม่ได้ต่อต้านคำพยากรณ์เกี่ยวกับลูกชายตัวเอง ด้วยความสูญเสียที่เกิดขึ้นในช่วงต้นของชีวิตโลกิ ฮารานอาจจะเริ่มมองลูกชายของเขาด้วยความหวาดระแวงโดยไม่รู้ตัว ซึ่งส่งผลให้เขาไม่ได้เลี้ยงดูโลกิด้วยความรักและการสนับสนุนที่เด็กคนหนึ่งต้องการ การที่โลกิลงมือสังหารพ่อของเขาในที่สุด จึงไม่ใช่เพียงการเติมเต็มคำพยากรณ์เท่านั้น แต่ยังอาจสะท้อนถึงความโกรธเกลียดที่สะสมมานานในใจของโลกิ ผู้ที่มองว่าพ่อของเขาไม่เคยยอมรับในตัวตนของเขาเลย ความไร้ปราณีที่เป็นทั้งเกราะป้องกันและคำสาป เมื่อมองในภาพรวม โลกิไม่ใช่ตัวละครที่ชั่วร้ายเพียงเพราะเขาเกิดมาชั่วร้าย แต่ความไร้ปราณีของเขาเป็นผลมาจากการถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรม และการเติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอคติและความเกลียดชัง สิ่งนี้ทำให้เขาสร้างกำแพงขึ้นมาปกป้องตัวเอง และเลือกที่จะแสดงความแข็งแกร่งแทนความอ่อนแอ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือ การตัดสินใจของเขาในตอนท้ายของตอนที่ 1136 เมื่อเขายอมเสียสละชีวิตของหมาป่าเพื่อนแท้เพียงตัวเดียวของเขา แทนที่จะยอมลดตัวเองไปเข้าร่วมกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ การกระทำนี้แสดงให้เห็นว่าโลกิยังคงยึดมั่นในความภาคภูมิใจของตัวเอง แม้ว่ามันจะหมายถึงการสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตก็ตาม อนาคตของโลกิตัวร้าย หรือวีรบุรุษในคราบคนชั่ว คำถามที่หลายคนยังคงถกเถียงคือ โลกิเป็นตัวละครที่เลวโดยธรรมชาติ หรือเลวเพราะสถานการณ์บังคับ หากคำพยากรณ์ไม่เคยเกิดขึ้น หากเขาได้รับความรักและการยอมรับตั้งแต่ยังเด็ก โลกิอาจเติบโตขึ้นมาเป็นผู้นำที่แตกต่างไปจากนี้อย่างสิ้นเชิง แต่อย่างไรก็ตาม ตัวละครของโลกิในปัจจุบันยังคงน่าสนใจ เพราะเขาเป็นตัวแทนของความซับซ้อนในธรรมชาติของมนุษย์ และแสดงให้เห็นว่าการกระทำของคนเรานั้นไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความดีหรือความเลวเพียงด้านเดียว โลกิอาจยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงและไถ่บาปของตัวเองในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของวันพีซที่มักเน้นไปที่การไถ่บาปและการเปลี่ยนแปลงตัวเองของตัวละคร แต่ไม่ว่าทิศทางของเรื่องราวจะดำเนินไปทางใด โลกิยังคงเป็นตัวละครที่ทิ้งคำถามและประเด็นให้แฟนๆได้วิเคราะห์และพูดคุยกันไปอีกนาน เพื่อนๆคิดยังไงกับปริศนาของโลกิเจ้าชายต้องสาปแห่งเอลบัฟ มาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ